ยุคของศรัทธามันค่อยผ่านไปนะกลับมาเป็นยุคของปัญญา เมื่อก่อนเราเอาศรัทธานำหน้าและปัญญาตาม แต่ยุคปัจจุบันนี้เอาปัญญานำหน้าแล้วเอาศรัทธาตาม แต่ถ้าผู้ใดไม่มีทั้งศรัทธาไม่มีทั้งปัญญาก็ ไม่สามารถจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการภาวนาได้นะหรือว่าเป็นเรื่องอาภัพไปเลย ดังนั้นจะมีตัวใดตัวหนึ่งทั้งสองตัวเนี่ยบางคนอาจจะเอาปัญญา นำบางคนเอาศรัทธานำ ทั้งศรัทธาและปัญญานี้ตัวศรัทธามาก่อนนะ เพราะตัวความเพียรนั้นจะเปลี่ยนเป็นศรัทธาให้เป็นปัญญาเพราะนั้นตัวแปรที่จะทำให้ศรัทธากับปัญญาได้ต้องมีความเพียรเป็นตัวกัน ดังนั้นเวลาเราทำเนี่ยเป็นการพิสูจน์ว่าเราจะเปลี่ยนศรัทธาให้เป็นปัญญาได้ไหมเราจึงมีการทำทั้งวันตัวนั้นเป็นตัวศรัทธา ตัวเนื้อหาของที่จะเปลี่ยนศรัทธาให้เป็นปัญญาที่ผ่านความเพียร เหมือนเราจะเปลี่ยนข้าว ดิบให้เป็นข้าวสุก เปลี่ยนข้าวสารให้เป็นข้าวสุก เปลี่ยนเนื้อดิบให้เป็นเนื้อสุกต้องผ่านไฟ นะต้องผ่านไฟถ้าไม่มีไฟ เราก็ไม่ได้ยิน ข้าวสุก ถ้าไม่มีความเพียรเราก็ไม่สามารถจะมีความสุขได้ จึงมีศรัทธาแต่ไม่มีปัญญาศรัทธาก็นำไปสู่ความทุกข์และความหลงงมงายได้ในที่สุดเหมือนกันนะ ฉะนั้นเองก็ จึงได้เสนอให้ ในช่วงคอร์สหลังๆมาเนี่ยอามาก็จะทำลักษณะเป็นธรรมวิจัยเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเป็นคำที่เราคุ้นๆนะแต่ตามหลักทางศาสนาท่านจะใช้คำว่าโยนิโสมนสิการ คือการ เข้าไปถึง รากเหง้าของสิ่งที่เป็นปัญหาเข้าไปสิ่งต้นตอให้เป็นสิ่งปัญหา แต่ธรรมวิจัยนั้นมันจะกว้างกว่า ฟิกลงไปว่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ สภาวะธรรมนะ นั่นเองก็ จึงเย็นนี้ก่อนที่เราจะมีการวิจัยร่วมกันก็อยากจะ บอกเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้ในระดับวิจัย เพราะว่าหนึ่งเรา ได้กล่าวแล้วว่าเราเอาปัญญานำศรัทธาต้องทำในระดับวิจัยก่อน สอง เรามีเวลาสั้น เราจะใช้ ความเพียรเพื่อจะเปลี่ยนศรัทธาให้เป็นปัญญา โดยที่ให้เกิดเอาเองเนี่ยมันช้ากว่าจะเกิดปัญญาได้ แต่พอเราใช้การทำวิจัยช่วย สร้างปัญญาชั้นต้นๆเสียก่อน และถ้าคนไหนมีความเพียรมากขึ้นก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นปัญญาได้ไวขึ้น นะเพราะฉะนั้นความเพียรก็จะเป็นตัวแปรที่สำคัญ นะในช่วงของ ทำความเพียรทำไมจึงเน้นธรรมวิจัยธรรมวิจัยกับธรรมวิจารณ์ต่างกันอย่างไร ธรรมวิจารณ์หมายถึงเอาสิ่งที่เป็นอดีตข้อมูลที่เป็นอดีตอนาคตมา วิ พากษ์ มา สาธยายมาลำดับ ให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆโดยเอาข้อมูลจากอดีตอนาคตมา แต่ในธรรมวิจัยนั้นจะเอาข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน นะข้อมูลที่เป็นปัจจุบันขณะนี้และเดี๋ยวนี้อะไรเกิดขึ้นแล้วก็นำสิ่งนั้นขึ้นมา วิเคราะห์วิจัย ในส่วนธรรมวิจารณ์นั้นเป็นโลกิยปัญญา แต่ธรรมวิจัยนั้นเป็นโลกุตระปัญญา นะ ดังนั้นเอง เมื่อ เราเป็นนักปฏิบัติในระดับนักศึกษาเนี่ย เราก็ จะต้องแยกระหว่างโลกิยปัญญากับโลกุตระปัญญา เหมือนเราแยกสัญชาตญาณกับปัญญาญาณ ความรู้สึกตัวแบบเคยชิน กับความรู้สึกตัวแบบรู้สึกตัว แบบสติ นะ รู้สึกตัวแบบเคยชินเช่นเวลาเรานั่ง รู้สึกหนัก หรือง่วงใช่ไหมเราก็ ปลุกตัวเองให้ตื่นเนื้อตื่นตัวนี่เขาเรียกว่ารู้สึกตัวแบบปัญญาญาณ แต่ถ้าเรานั่งเราง่วงไปโดยไม่ใส่ใจ ก็ง่วงอยู่อย่างนั้น อันนี้ก็จะเป็นสัญชาตญาณ คนไหนง่วงถ้าทนไม่ไหวหลวงพ่อจะให้ลุกไปนอนก่อน นะแจ้งให้ทราบด้วย เพราะถ้าเราง่วงในวงประชุมเนี่ยมันจะเกิดการ วิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นเสียภาพนะ เราก็จะระมัดระวังเหมือนกัน เพราะนั้นเองถ้าหากว่าเราเข้าใจในประเด็นนี้เวลาเราไปปฏิบัติเนี่ยมันเกิดตัวง่วงขึ้นมาเราก็เริ่มวิจัยละให้ง่วงแต่จะวิจัยในขณะง่วงเลยไม่ได้แต่ว่าพอมันจุดประกายว่าง่วงปั๊บถ้าเรารู้สึกตัวตื่นตัวขึ้นมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนแต่เราไม่สามารถบังคับง่วงได้เพราะอะไรเพราะมันเป็น อนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้แต่เราสามารถรู้จักมันได้ แล้วก็ปลุกตัวให้ตื่นขึ้น นะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตามอาการง่วงมีได้แต่ว่าเรารู้ว่าง่วงแล้วต้องพยายามปรับ แก้ทันทีลักษณะเข้าไปปรับแก้นั้นเรียกว่าธรรมวิจัย นะเราก็เอาลำดับว่าเอ๊ะในขณะง่วงนะเรารู้สึกตัวว่าง่วงหรือเปล่า เราก็เริ่มลำดับตั้งแต่เอาข้อมูลตรงนั้นขึ้นมา แล้วก็พอรู้สึกตัวง่วงเรามีการเปลี่ยนแปลง สถานะมันอย่างไร เปลี่ยนแปลงสถานะความง่วงให้เป็นความตื่นได้อย่างไรก็มีการบิดเนื้อบิดตัวลืมตากว้างๆหายใจลึกๆหรือลุกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งข้างนอกแทนที่จะนั่งแช่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมอันนี้ก็เรียกเปลี่ยนสถานะ ของความง่วงให้เป็นตัวตื่นเพราะเรานั่งแช่ตรงนั้นเรากำลังมันสู้ไม่ไหวใช่ไหม เราก็ต้องเปลี่ยนสถานะโดยการ ลุกไปทำอาบน้ำล้างหน้า หรือไป สูดอากาศข้างนอกเอากลับเข้ามาสู้กันใหม่ นี่แหละเสียว่ารู้จัก แต่ถ้านั่งแช่ตรงนั้นแล้วก็เสพไปเรื่อยแสดงว่าเราไม่ได้สติแล้วก็ไม่รู้จักไม่อาจจะเป็นธรรมวิจัยได้เพราะในช่วงที่เราง่วงนะสติสัมยาเราขาดละ เราก็ไม่สามารถจะเป็นองค์ของความรู้ขึ้นมาได้เราก็ระลึกไม่ได้เพราะขณะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นระลึกไม่ได้แล้วเพราะสติสัมยาตรงนั้นไม่มีนะ ก็ในช่วงเย็นเรามีการนำ ผู้ที่ วิจัย มาเป็นตัวอย่าง 2-3 ราย เราจะเห็นได้ว่า มันแยกกันเลยในช่วงที่ง่วง เข้าไปเลยไม่มีการเปลี่ยนสถานะของมันนะอินเข้าไปเลยง่วงเลย แต่ข้อมูลเอามาวิจัยเป็นข้อมูลที่เกิดก่อนหน้านั้นหรือหลังนั้นเป็นไม่ใช่วิจัยแล้วกลายเป็นวิจารณ์ เพราะในช่วงที่ เริ่มง่วงไม่ได้มีการ ตื่นตัวหรือมีการ ทำความรู้จักกับมันแล้วก็ตื่นตัวแล้วเปลี่ยนสถานะโดยการเปลี่ยนอิริยาบถหรือเปลี่ยน ท่าทีที่จะออกจากมัน นะดังนั้นเป็นตัวอย่างว่าเป็นธรรมะ ทำธรรมวิจัยแต่มันกลายเป็นธรรมวิจารณ์ เพราะในช่วง เริ่มต้นเรารู้อยู่ง่วงแต่ว่าเราไม่มีการ ดิ้นรนต่อสู้หรือไม่มีการปรับ นะมันก็แต่ในลักษณะที่วิจัยออกมานั่นก็คือเอาความจำหลังจากมันเกิดขึ้นแล้วเอามา การ สาธิตพวกเราเคยทำมาแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าทำได้เหมือนเดิมหรือเปล่า นะ จึงพาเดินจงกรมก่อนดังนั้นเวลาเดินจงกรมเราจะใช้สี่แบบนี้ เบื้องต้นนะถ้าหากว่าเราต้องการเดินมาลองใช้ว่าในช่วงไหนรู้